สามล้อมาแล้วทุกคนปั่นไหวไหมเนี่ยผมตัวหนักนะไปแล้ว ไม่รู้ว่าลุงจะพาไปไหนบ้าง เด็กกำลังเชิดมังกร
ลุงปันปันลุงเมื่อยมั้งไหม
อันนี้ใช่ลุงไหมเนี่ย ของมังกรในดราก้อนบอลใช่ไหม รับจนพังแล้วสะพาน
นี่ไงนี่ไง
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นเด็กน้อยสามตา สร้างตั้งแต่ปี 2465เอาสิบกำลังปั่นสามล้อ ตั้งแต่ยังทรงแบบพะเยาเลยนี่ รีบซิ่งแล้วเดี๋ยวขึ้นสะพานด้วยต้องเข็นแล้ว อีกนิดเดียวก็จะออกทะเลแล้วเป็นปากอ่าว เบรกให้อยู่นะ
ไม่ถึง
รักเธอนะจ๊ะไอ้ลุงทำสีเองเหรอ
ทำเองทำเอง
เป็นร่างหลวงปู่แก้วใช่ไหมข้างบนก็จะมี นกนางแอ่นนะมาทำรังทำถนนทำท่อกันอยู่อะ สามล้อมาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถ สามล้อ